ง่วง ง่วง ง่วงมากเลยครับ ตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันดีกว่า คอนเทนต์วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปคาเฟ่ที่อยู่ใกล้กับ Matchcars ของเรานะครับ เป็นร้านที่ผมคัดมาว่าทีเด็ดเลยนะครับ เป็น special coffee ด้วย สายกาแฟคลิปนี้ครับ ไม่พลาดนะ ไปดูกันเลยไป ก่อนจะไปร้านกันพี่เบียร์วันนี้เราเอารถคันไหนไปดีพี่ วันนี้เท่าที่ดูนะ ซี แอล เอ มีเยอะ เดี๋ยวขับ ซี แอล เอ ไปดีกว่า พาไปชมด้วยว่า ซี แอล เอ เนี่ยขับดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปผมเอากุญแจแป๊บนึง และสำหรับร้านแรกที่ผมจะพาไปนะครับ จะเป็นร้านที่ต้องบอกว่าทีมงานของเรา Matchcars เนี่ยมาซื้อกาแฟร้านเนี้ยทุกเช้าเลย ระยะทางของร้านนี้นะครับ ชื่อร้านเขาชื่อร้านปอนสโลบาร์นะครับ ก็จะอยู่ตรง Matchcars ของเราเนี่ยขับไปที่ร้านเนี่ยอยู่ประมาณแค่ เก้าร้อย เมตรครับถึงร้านเลย ก็ใช้เวลาแค่ประมาณแบบ สองถึงสาม นาทีนะครับ ไปถึงได้เลยนะ เราก็วิ่งทางข้างหลังมาเนี่ย ซอยเดียวกับตลาดคลองลัดมะยมครับ จริงๆร้านน้องเขาเนี่ยจะติดอยู่กับตลาดลัดมะยมเลย เดี๋ยวร้านเขาดียังไง แล้วก็มีอะไรพิเศษเนี่ยเดี๋ยวไปไปเจอที่ร้านอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้นะด้านหน้าของเราตรงนู้นเนี่ยจะเป็นตลาดลัดมะยม เราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ มันจะเห็นเป็นแบบที่จอดรถนะเนี่ยเลี้ยวเข้าไปได้ ครับก็ถึงหน้าร้านแล้วครับ ร้านน้องเขาจะเป็นนี่ครับสไตล์แบบ ตึกแถวแบบนี้นะครับ เป็นห้องเดี่ยวอย่างนี้เลย ก็ร้านเขาจะค่อนข้างที่จะแบบวินเทจคลาสสิกนะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วยว่ามีมุมไหนที่น่าสนใจของร้านน้องนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยกาแฟเขา special เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ครับเข้ามาอยู่ในร้าน น้องปอนนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่าร้านนี้จะเป็นกาแฟ special นะก็เนี่ยดูดิเมนูที่เรากินประจำกันเรากินพวกอเมริกาโน่เย็นนะเราก็จะสามารถเลือกเมล็ดได้ครับเนี่ยมีหลายเมล็ดเลยนี่อยู่กับน้องปอนเจ้าของร้านครับให้น้องปอนแนะนำตัวก่อน
ผมร้านปอนสเปซก็คือเจ้าของร้านชื่อปอนนะครับ
ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
ร้านเปิดช่วงนี้เปิดทุกวันครับอาจจะหยุดเดือนละครั้งครับจะแจ้งล่วงหน้าในเพจหรือว่าใน Facebook อย่างเงี้ยครับ
เออฝากฝากเพจให้หน่อยฝากเพจให้หน่อยเผื่อคนมา
ใช่ ถ้าเป็นใน
มาร้าน
ไอ จี ก็จะขึ้นว่าปอนปอน underscore space ครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้แล้วก็ในเฟซก็จะเป็นขึ้นต้นด้วยว่า slow bar เครื่องดื่ม อ่า coffee and drink แล้วก็ by ปอน space ครับ
โอเคครับก็ชื่อร้านปอนสเปซนะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมแจ้งไว้ว่าปอนสโลบาร์แต่ร้านเดียวกันนะร้านที่ผมหมายถึงก็คือร้านนี้แหละก็จริงๆคนที่จะมากินร้านนี้ไม่ได้มีแค่กาแฟนะครับเมนูร้านนี้เขาก็มีเนี่ยชาดำยงชามเย็น ชาเขียว มัทฉะ โกโก้ นมสด เนี่ยมีหมด น้ำแดงโซดา พวกน้ำตระกูลโซดา มีมีหมดเลยครับ แล้วก็เมนูต่างๆ ถ้าอยากกินแบบพิเศษยังไง ก็มาบอกคนทำอีกทีนะ เดี๋ยวให้ปอนทำให้ เดี๋ยววันนี้เราสั่งก่อน สั่งประจำแบบที่เราสั่งกัน ก็ปกติพี่เบียร์กินอะไรฮอนดูรัส ก็เป็นฮอนดูรัสครับ อเมริกาโน่
เป็นดริปเย็นนะครับ
เป็น drip เย็นครับ เออเนี่ยเห็นปะมาที่นี่นะครับ ด้วยความเป็น special เขาเนี่ย คือสามารถสั่งได้เลยว่าอเมริกาโน่ที่เราจะกินเนี่ย อยากให้กดแฟร์แบบนี้ หรือจะเป็น drip ร้อน drip เย็นมีหมดเลย ก็สามารถสั่งกับน้องปอนได้เลยนะครับ นี่ผมให้ดูเมล็ดกาแฟก่อนเนี่ยเข้ามาเลือกได้ แล้วก็ที่สำคัญเมล็ด special ของเขานะครับ แก้วเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดสิบบาทครับต่อแก้ว
เนี่ยแก้ว แปดสิบ บาทนะครับหายากนะ
ที่นี่ก็จะ
ราคา แปดสิบ บาทได้เลือกเมล็ดกาแฟแบบที่เป็น special แบบนี้ เลือกได้หลายตัวดมกลิ่นอะไรก่อนได้ พวกเราแบบสาย special อยู่แล้ว เราก็เลยชอบร้านน้องปอนเป็นพิเศษเลยนะครับผม และเนี่ยครับความพิเศษของร้านปอนนะ ก็คือที่ผมบอกว่าความเป็น special เขาเนี่ย อันนี้พี่เบียร์สั่งเป็นฮอนดูรัสนะ drip เย็น พอสั่งเป็น drip เย็นครับนี่พอ drip เรา drip ร้อนก่อนใช่ป่ะพอ drip เสร็จทำการน็อกน้ำแข็งนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าการ drip เย็นแบบเนี้ยเรื่องน็อกน้ำแข็งมันช่วยอะไรนะปอน
ก็คือจะให้ body กาแฟไม่จาง เพราะว่าถ้าใส่กาแฟลงไปในน้ำแข็งแบบกำลังร้อนอยู่เงี้ยครับ ก็คือกาแฟมันจะจางทันทีเพราะว่า
ไม่ที่ถ้าใส่ตอนน้ำแข็งตอนร้อนอยู่อะน้ำแข็งมันละลาย
ใช่ น้ำแข็งละลายทำให้กาแฟจาง
ไม่เล่นเลย
ใช่
ต่อต่อต่อ
ใช่
ไม่ทำให้ผ่อนคลาย
ใช่ครับก็เลยแบบน้องเย็นเพื่อให้แบบให้คุณภาพกาแฟยังอยู่แล้วก็น้ำแข็งไม่ละลายจนเกินไปกินแล้วก็กำลังอร่อยกำลังดีครับ
คือวิธีพวกนี้จริงๆมันก็คือวิธีของพวกแบบ special coffee ทำกันแหละ แต่ที่ผมมองว่าร้านปอนพิเศษนะครับ คือทำหลายขั้นตอนแบบนี้นะ แต่ราคาปอนย้ำอีกทีแก้วเนี้ยกี่บาท
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบ บาทนะครับ ก็คือเลือกเมล็ดได้ แล้วก็เนี่ยเลือกวิธีการทำได้ว่าเราชอบแบบไหนนะ ก็มี drip เย็น drip ร้อน กดแฟร์อย่างที่ผมแจ้งนะ ก็ของร้านปอนเนี่ยอุปกรณ์เขาดูนะ เต็มมากๆนะ เห็นแบบ slow bar อย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้กินแบบสาย special แล้วกัน คือกินกาแฟทั่วไปเนี่ย ร้านเขาก็มีพวก House Blend หรือว่าเป็นเมล็ด base ของเขาเนี่ย ราคาแก้วหนึ่งเท่าไหร่ครับ ถ้าแบบไม่เลือกเมล็ด
ถ้าเป็นอเมริกาโน่คั่วเข้มมีให้เลือกสองตัวของทางร้านก็คือมีคั่วเข้มกับคั่วกลาง จะอยู่แก้วละห้าสิบบาทสตาร์ทอเมริกาโน่เย็นนะครับถ้าอเมริกาโน่ร้อนก็จะอยู่สี่สิบห้าถ้าเมนูนมก็อยู่ประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบบาท
ราคาน่ารักไหมก็คือถ้าเป็นแบบเมนูทั่วไปราคาก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ สี่สิบห้าสิบ บาท ถือว่าเป็นราคาที่ต้องบอกว่าคุณภาพกาแฟปอนแต่ละตัว คือผมมามีโอกาสได้คุยกับน้องเขาบ่อย ผมเป็นคนชอบกาแฟอยู่แล้วไงก็คือคุยกันเนี่ยพวกกาแฟแต่ละตัวที่น้องเอามาใช้นะครับเป็น base ร้านเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟที่แบบกาแฟคุณภาพกาแฟติดแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะครับก็สำหรับสายกาแฟแล้วกันนี่แวะมาอุดหนุนร้านน้องด้วยอยู่ในซอยคลองลัดมะยมนะครับผมก็มาได้เลยนะก็ชอบแบบไหนมาสั่งน้องอีกทีแล้วกันครับร้านเนี้ยที่ผมแนะนำก็คือได้เรื่องของความเป็น special นะครับแล้วก็เรื่องของที่นั่งนะครับน้องก็มีโซฟา มีโต๊ะเนี่ยนั่งรอได้เลยสำหรับลูกค้าที่มาทำธุระที่เต็นท์เราครับไม่ว่าจะมา service รถมารอไฟแนนซ์หรือว่ารอในการส่งมอบรถอยู่เนี่ยระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยมาได้แจ้งกับทีมงานของเราได้เลยนะครับทีมงาน Matchcars ของเราเนี่ยแจ้งใครก็ได้เพราะว่าขับมาแค่เก้าร้อยเมตรเองเดี๋ยวเราขับมาส่งแล้วก็ลูกค้าเดินกลับเองนะครับ ไม่ <laughs> ใช่ก็เดี๋ยวเรามารับครับก็แจ้งกับพนักงานทุกคนได้เลยว่าอยากมาร้านน้องปอนนะครับเราขับมาใกล้ๆแค่นี้เลยร้านน้องเปิดทุกวันอยู่แล้วก็จะปิดตามหน้าเพจอย่างที่น้องแจ้งแล้วเวลาครับเปิดปิดกี่โมงครับ
ก็เปิดตั้งแต่ประมาณแปดโมงปิดประมาณสี่โมงครึ่งครับของทุกวัน
แต่ว่าถ้าลูกค้านั่งอยู่สี่ครึ่งน้องก็ให้นั่งต่อได้ครับน้องก็ปล่อยไหลได้เนาะถ้าบอกมาเป็นลูกค้า Matchcars ครับปกติปิดสี่ครึ่งสามโมงน้องปิดประตูเลย <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านปอนสเปซครับ และตอนนี้เราได้กาแฟมาสองแก้วแล้วครับเดี๋ยวรออีกแก้วหนึ่งนะครับที่เราสั่งไว้แล้วก็ขอคั่นนิดนึงสำหรับรถวันนี้ที่เราขับมาที่เมื่อกี้ผมเลือกกุญแจมาจากเต็นท์นะครับคันนี้เป็น ซี แอล เอ สองร้อยครับเออร์บันปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้ก็เลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับกับราคานะวันนี้เหลือแค่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าพี่ๆหา ซี แอล เอ อยู่นะครับผมแนะนำเลยคันนี้เรื่องของ ซี แอล เอ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบฮิตของทาง Mercedes-Benz มากๆนะครับตระกูล ซี แอล เอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ซี แอล เอ สองร้อย ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับทาง Matchcars ของเราเนี่ยถือว่าเป็นรถชูโรงเลยขายซื้อเข้าขายออกอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับพี่ๆที่สนใจไม่ว่าจะเป็น ซี แอล เอ สองร้อย หรือ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับเรามีให้เลือกหลายคันเลยยังไงฝากช่องทางต่อที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับทักมาสอบถามกับทีมงาน Matchcars ของเราได้เลยครับแล้วก็สำหรับร้านปอนนะครับเดี๋ยวผมจะปิดท้ายไปอย่างนี้คือสำหรับพี่ๆที่มานั่งรอที่ร้านปอนนะครับเนี่ยโซนด้านนอกที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นโซนแบบชิลๆครับพี่ๆที่อาจจะมีลมควันกันนะครับด้านนอกนี่ก็คือสบายๆเต็มที่ได้เลยส่วนพี่ๆถ้าพาแฟนมาด้วยพาลูกมาด้วยอย่างเงี้ยครับจุดของร้านปอนเนี่ยเขาก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆหลายมุมนะก็คือร้านเขาเป็นร้านสไตล์วินเทจอยู่แล้วรูปที่ออกมาเนี่ยก็จะแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูด้วยว่ารูปหน้าตาเขาออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้าน Matchcars ของเรานะถนนกาญจนาภิเษกวันนี้เราก็ทำคอนเทนต์ที่จะพามาร้านกาแฟ special ที่อยู่ใกล้เต็นท์ของเรานะครับก็ ฝากไว้ทั้ง Matchcars แล้วก็ร้านปอนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปคาเฟ่ร้านกาแฟแถวแถวเต็นท์เราอีก แล้วก็ร้านอาหารอีกนะ ก็ฝากติดตามช่องเราด้วย แล้วก็จะซื้อจะขายรถอย่าลืมครับ ฝากไว้ด้วยกับ Matchcars ของเรานะครับ รถที่ใช่ราคาที่ชอบ ช่องทางต่ออยู่บนหน้าจอแล้วทักมาคุยกับผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ